รถไฟบรรทุกน้ำมันตกขบวนด้วยกันนะคะ เป็นรถไฟที่วิ่งมาจากสระบุรีมุ่งหน้าเชียงใหม่ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา 2:45 นาทีค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถไฟบรรทุกน้ำมันตกราง บริเวณสถานีรถไฟหนองหล่ม จังหวัดลำพูน เจ้าหน้าที่กู้ภัยอปพรศรีบัวบาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมกู้ชีพกู้ภัยลำพูน ได้รับแจ้งเหตุจึงไปตรวจสอบและให้การช่วยเหลือนะคะ โดยที่เกิดเหตุเป็นบริเวณสถานีรถไฟหนองหล่ม พบขบวนรถไฟบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำ คารางรถไฟ แล้วก็มีน้ำมันดีเซลที่บรรทุกมาตู้ละ 30,000 ลิตรรั่วไหลออกมาด้วยจำนวน
อือหือ
5 ตู้ด้วยกันจากทั้งหมด 13 ตู้ เจ้าหน้าที่จึงต้องแจ้งฝ่ายช่างรถไฟลำปางให้มาตรวจสอบและเก็บกู้ ส่วนค่าเสียหายคาดว่าน่าจะหลายสิบล้านบาท และต้องรอติดต่อบริษัทประกันมาประเมินอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายด้วย โดยโดนก้อนหินขนาดใหญ่กระเด็นใส่หน้ากระเด็นใส่หน้าแข้งนะคะได้รับบาดเจ็บ
ครับ
ทราบชื่อคือนายอุเทน ธัญชมพู อายุ 26 ปี เป็นเจ้าหน้าที่รับห่วงประจำสถานีหนองหล่ม ทางกู้ภัยอปพรศรีบัวบานจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริเวชเพื่อรักษาต่อไปค่ะ
ครับจากการสอบถามเบื้องต้นนะครับทราบว่ารถไฟขบวนนี้เนี่ยเป็นขบวนรถบรรทุกน้ำมันดีเซล มี 13 โบกี้ก็คือ 13 ตู้ขบวนด้วยกัน ต้นทางนะครับจากสถานีป๊อกแป๊กจังหวัดสระบุรีปลายทางจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนเกิดเหตุเนี่ยขบวนรถกำลังแล่นเข้าสู่สถานีอยู่ดีๆแต่ว่า จู่ๆรถก็เกิดเสียการทรงตัวขึ้นมานะฮะพลิกคว่ำแล้วก็ถลายไปตามรางหน้าสถานียาวประมาณ200 เมตรล้อก็ครูดไปกับรางก่อนจะตกจากรางจนทำให้มีโบกี้ที่เสียหายแล้วก็น้ำมันรั่วมา5โบกี้ส่วนอีก8โบกี้เสียหายบางส่วนอย่างที่บอกไปสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รายหนึ่งบอกว่าน่าจะเกิดจากสภาพนะครับของขบวนรถ เพราะว่ามีอายุการใช้งานมานานหลายสิบปีแล้วเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ ใดที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตมีบาดเจ็บนิดหน่อยนะฮะอย่างที่บอกไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็คือทางนายอุเทนธัญชมพูนะคะได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเมื่อขบวนรถไฟใกล้มาถึงตนก็ไปรอรับห่วงตามปกติที่บริเวณเสารับห่วงแต่ว่าขณะนั้นท่ามกลางความมืดค่ะก็เห็นแสงไฟบริเวณด้านล่างตรงรางของขบวนรถจากนั้นตนก็มีอาการวูบแล้วก็กระเด็นออกไปเหมือนมีใครมาผลักให้ล้มแต่ว่าโชคดีที่ว่าโดนแค่หินกระเด็นใส่บาดเจ็บเล็กน้อยหากว่าตนไม่วูบไปก็คงจะเละคาที่เขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าเสาที่ตนรับห่วงนั้นถูกโบกี้รถบรรทุกน้ำมันชนอย่างแรงจนเสียหาย